5 สินค้ามือสองที่นิยมขายในตลาดนัด หลายต่อหลายคนชื่นชอบการซื้อสินค้ามือสอง เนื่องจากราคาสินค้าที่ถูกทำให้ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เป็นจำนวนไม่น้อย และเดี๋ยวนี้ร้านขายสินค้ามือสองในตลาดนัดก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้น วันนี้ thaifranchisecenter ขอพูดถึง 5 สินค้ามือสองที่นิยมขายในตลาดนัด มีอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ 1. รองเท้า สินค้ามือสองอย่างรองเท้าผ้าใบได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากวัยรุ่นและวัยทำงาน ที่รองเท้าผ้าใบมือสองได้รับความนิยมมาก อาจเกิดจากรองเท้าผ้าใบที่เป็นมือหนึ่งของแต่ละแบรนด์นั้นราคาค่อนข้างสูง ต้องมีกำลังซื้อมากพอสมควร จึงจะได้มาครอบครอง แต่ถ้าคุณมีกำลังซื้อที่ไม่มากนัก แนะนำให้เลือกซื้อรองเท้าผ้าใบมือสอง ขอบอกเลยว่าอย่าดูถูกเด็ดขาด เพราะรองเท้ามือสองสภาพดีๆมีอยู่มากมายให้คุณได้เลือกซื้อแน่นอน 2. เสื้อผ้า เสื้อผ้ามือสองมีให้คุณเลือกซื้อมากมายตามตลาดนัดทั่วไป ทั้งนี้เราขอแบ่งการขายเสื้อผ้ามือสองออกเป็น2ประเภท คือเสื้อผ้ามือสองที่ขายโดยเจ้าของเสื้อ มักเป็นเสื้อผ้าที่เจ้าของใส่เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น ข้อดีของร้านที่เจ้าของมาขายเองคือ เราจะทราบประวัติของเสื้อผ้าเหล่านั้น เช่นว่าเคยใส่มากี่ครั้งแล้ว ทำไมถึงขาย ซึ่งเสื้อผ้าที่เจ้าของมาขายเองนั้นส่วนใหญ่ยังคงสภาพดีเหมือนใหม่เสื้อผ้ามือสองที่รับมาขายเป็นจำนวนมากๆที่เราเห็นส่วนใหญ่มักจะเป็นเสื้อกันหนาว กางเกงยีน หรือเสื้อวัยรุ่น แน่นอนอยู่แล้วว่าข้อดีคือราคาถูก มีให้เลือกมากมาย ซึ่งบางครั้งเรายังได้เสื้อผ้าที่คุณภาพดี แบรนด์ดังไปใส่ในราคาถูกอีกด้วย 3. หมวก หลายคนคงผ่านตากับร้านขายหมวกมือสองมาบ้างแล้ว ซึ่งร้านขายหมวกนั้นอาจไม่ได้มีให้เห็นกันทั่วทุกตลาดนัดแต่ร้านหมวกมือสองก็ได้รับความนิยมสูงเช่นเดียวกับเสื้อผ้า ที่หมวกมือสองขายดีอาจเป็นเพราะอากาศร้อนของประเทศไทย คนจำนวนไม่น้อยจึงหาอุปกรณ์กันแดดมาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งราคาหมวกมือสองนั้น ราคาถูกแถมยังมีให้เลือกหลากหลายอีกด้วย 4. กระเป๋า สาวๆที่ขี้เบื่อเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยๆ ถ้าจะให้ซื้อแต่สินค้ามือหนึ่งก็คงหมดเงินไปเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นร้านกระเป๋ามือสองจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของสาวๆที่อยากเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยๆ แต่ไม่อยากเสียเงินจำนวนมาก ราคาสินค้ากระเป๋ามือสองที่ขายอยู่นั้นขึ้นอยู่กับสภาพเก่าใหม่ แบรนด์อะไร ซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงเกินเอื้อมสำหรับสาวๆวัยเรียนวัยทำงานแน่นอน 5. ตุ๊กตา ร้านขายตุ๊กตามือสองเริ่มมีมากขึ้น อาจเพราะตุ๊กตาบางตัวถ้าเป็นมือหนึ่งมีราคาค่อนข้างสูง ทำให้ร้านขายตุ๊กตามือสองคือทางเลือกสำหรับเด็กๆ ที่อยากเล่นตุ๊กตาแต่งบน้อย ซึ่งร้านขายตุ๊กตามือสองก็มีตุ๊กตาหลากหลายแบบให้เลือกซื้อกลับบ้านตามความชอบของเด็กๆ ตุ๊กตาบางตัวมีเอกลักษณ์แบบที่หาไม่ได้แล้วในสินค้าที่เป็นมือหนึ่งอีกด้วย ในเรื่องของราคาของตุ๊กตามือสอง ขอบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องราคาถูกสุดๆเลยก็ว่าได้ ตลาดนัดที่คุณสามารถเลือกซื้อสินค้ามือสองทั้ง 5 ได้ เช่น ตลาดนัดสวนจตุจักร ที่มีโซนเสื้อผ้ามือสองให้คุณได้เลือกตามความชอบมากมาย หลากหลายร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านรองเท้า กระเป๋า เสื้อผ้า ตุ๊กตา หมวก รับรองว่าถ้าคุณไปที่นี่ต้องได้ของมือสองติดมือกลับบ้านมาอย่างแน่นอน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ